สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่สามร้อยห้าสิบดอกเตอร์บารักเขียนใบสั่งยาและให้แพทย์รุ่นน้องนำไปให้คนป่วยในห้องและก็สอบถามเรื่องการผ่าตัดที่ทำให้แพทย์รุ่นน้องอีกฝ่ายสีหน้าอึดอัดใจหลังจากออกไปแล้วเจ้าหน้าที่ประจำคนขับรถพยาบาลมีหนวดก็เดินเข้ามาในห้องของดอกเตอร์บารักบอกว่าด็อกเตอร์เป็นคนที่ฉลาดมากบารักก็บอกว่ากนกจะไม่มีทางรู้หรอกว่าเธอกำลังจะตกลงไปในกับดักของเขาและเขาก็มั่นใจว่ากนกจะมาเรียนกับเขาซึ่งเขาจะไม่ให้กนกผ่านบารักก็หัวเราะชอบใจในสิ่งที่วางแผนกับเกมนี้อุมาบอกกนกว่าการเรียนแพทย์นั้นยากมากแต่กนกก็บอกว่าเธอประทับใจกับวิธีที่บารักจัดการกับสถานการณ์ในวันนี้เธออยากจะเป็นมืออาชีพเหมือนเขาโมซาจิกลับมาบ้านและบ่นปวดแข้งปวดขานั่งพักผ่อนที่โซฟามาซีซาก็เดินเข้ามาปิดพัดลมไอน้ำทำให้โมซาจิบ่นอุบพอจะยกนมต้มใส่หญ้าฟันมาซีซาก็ยึดแก้วไปบอกว่างานของเธอนั้นยังไม่จบเขาจะต้องทำให้เธอแน่ใจว่ากนกต้องเข้าร่วมโรงเรียนแพทย์ปาราฮิสตาของหมอบารักเท่านั้นด้านกนกเขียนชื่อโรงเรียนแพทย์ที่ดีที่สุดในเมืองบนไวท์บอร์ดและอธิบายข้อดีข้อเสียของแต่ละที่มาซีซาเดินเข้ามายืนดูก่อนจะแตะแขนให้โมซาจิเข้ามาโมซาจิก็ทำเป็นเดินกระเพกจะเข้ามานั่งที่โซฟาอุมาก็ประคองเข้ามานั่งกนกก็พูดถึงโรงเรียนแพทย์ปราฮิสตาโมซาจิก็ทำทีสนับสนุนว่ากนกควรจะเข้าเรียนที่โรงเรียนการแพทย์แห่งนี้เพราะตัวเขาได้ยินชื่อเสียงโรงเรียนนี้มานานอาทิตยาก็แขวะว่าสถาบันนี้อยู่อันดับล่างๆของสิบอันดับแล้วมันจะดีที่สุดได้อย่างไรอุมาบอกว่าโรงเรียนการแพทย์ปราฮิสตานั้นมีชื่อเสียงและบารักก็เป็นคหบดีที่นี่ด้วยที่บ้านราทีปายันก็นำใบปลิวมาบอกกับวิทย์ว่าเธอจะคลอดที่นี่เท่านั้นย่าเดินผ่านมาพร้อมกับกล่องลาดูวิทย์ขอให้ย่าแบ่งให้เขาชิมบ้างปายันคิดว่าย่าจะนำกล่องลาดูมาให้เธอแต่ปายันก็ต้องหุบยิ้มเมื่อย่าบอกว่าย่าจะทำให้กนกวิทย์ก็แซวว่ากนกกินลาดูแล้วจะฉลาดยิ่งขึ้นแน่ๆย่าก็เอ่ยว่าลูกสาวของสุราชและสันตินั้นไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องยากสำหรับเธอเช้าวันต่อมาอุมาและอาทิตยามาส่งกนกที่โรงเรียนการแพทย์เพื่อจะทำการสมัครกนกก็ร่าเริงยิ้มแย้มตลอดเดินผ่านห้องสอนถึงกับมองเข้าไปยิ้มอยากจะเข้าไปเรียนเร็วๆระหว่างที่นั่งรอที่โซฟากนกคิดว่า เวลาสอบเธอจะต้องได้คะแนนเต็มแน่ๆอาทิตยากนกก็แตะมือประสานกันยิ้มแต่อุมาบอกว่าการเรียนแพทย์นั้นยากเป็นไปไม่ได้อาทิตยาก็บอกว่าอุมามองในแง่ร้ายเกินไปเมื่อเจ้าหน้าที่ชายเดินเข้ามากนกก็รีบวางแฟ้มใบสมัครให้กับเจ้าหน้าที่แต่เขากลับไม่ได้ใส่ใจจ้องมองอยู่ที่หน้าจอและตอบไปว่าการลงทะเบียนเรียนนั้นเต็มและที่นั่งสุดท้ายก็เมื่อห้านาทีที่แล้วกนกหน้าเศร้าลงทันทีอุมาก็ปลอบใจและจะชวนกลับพอจะเดินไปอาทิตยาก็ดึงไว้บอกว่าพ่อแม่ของเขานั้นอยากที่จะให้กนกเรียนที่นี่เช้าวันต่อมาอุมาตื่นขึ้นมาแต่กลับไม่เจอกนกในห้องอุมาก็ตามหากนกไปทั่วบ้านแต่ก็ไม่เจออาทิตยาเข้ามาบอกว่าเขารู้ว่ากนกอยู่ที่ไหนและเขาก็ไปส่งเธอที่โรงเรียนการแพทย์กนกเดินเข้ามาในโรงเรียนยามขอบัตรนักศึกษาแต่กนกก็แสดงบัตรประชาชนของเธอและกล่าวว่าเธอจะได้รับบัตรในตอนเย็นนี้ยามบอกว่าเธอไม่สามารถจะเข้าเรียนได้หากไม่มีบัตรกนกก็รีบวิ่งหนีทันทียามก็วิ่งออกจากป้อมไล่ตามทันทีกนกมาส่งที่ห้องเรียนเห็นนักศึกษาเข้ามานั่งในห้องเรียนกันหมดแล้วกนกก็ทำทีเดินเข้ามาในห้องยิ้มแย้มกนกก็เปิดเป้ดึงเก้าอี้สีน้ำเงินที่มีผนังพิงพับได้นำมากางที่กลางห้องตรงบริเวณทางเดินนักศึกษาทุกคนต่างก็มองกนกเป็นตาเดียวเมื่ออาจารย์เข้ามาทำการเช็คชื่อและเห็นกนกที่เป็นส่วนเกินจึงได้ถามชื่อเสียงเรียงนามกนกเล่าว่าเธอยื่นเอกสารล่าช้าไปห้านาทีเธอจึงเข้ามาเรียนด้วยโดยที่เธอไม่ได้มีหลักฐานการเรียนด้านอาจารย์ก็บอกว่าเธอไม่สามารถที่จะเรียนได้และขอให้เธอออกจากห้องเรียนกนกพยายามจะอธิบายอาจารย์ก็ตะโกนเรียกยามยามเปิดประตูเข้ามากนกก็รีบวิ่งออกจากห้องทันทีกนกวิ่งหนียามก็วิ่งไล่ตามมาถึงชั้นสองอย่างเหนื่อย กนกวิ่งเข้าไปหลบในห้องแลบหนึ่งเห็นเสื้อกราวสีขาววางพาดอยู่อาจารย์หญิงกำลังสอนนักศึกษาอีกมุมหนึ่งโดยที่ทุกคนไม่เห็นกนกกนกก็หยิบเสื้อกลาวปิดจมูกและอำพรางตัวเข้ามาร่วมเรียนแบบเนียนๆจดบันทึกไปด้วยพออาจารย์เห็นเธอก็สงสัยถามคำถามเมื่อกนกตอบคำถามก็เรียกเสียงหัวเราะจากนักศึกษาคนอื่นพออาจารย์หญิงสั่งให้เอาผ้าปิดจมูกลงนักศึกษาสาวคนหนึ่งก็จำได้ว่านี่คือกนกที่แอบมาเรียนโดยที่ไม่มีหลักฐานการเรียนอาจารย์หญิงก็ตะโกนเรียกยามยามเข้ามากนกก็รีบถอดเสื้อและอุปกรณ์วิ่งถือเป้ออกห้องทันที บารักเดินออกมาเห็นด้านหลังกนกที่วิ่งตัวปลิวบารักก็ยืนล้วงกระเป๋ายิ้มที่กนกได้ติดกับเขาแล้ว สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดกนกขโมย ไอ ดี การ์ดของนักเรียนคนอื่นหอบหนังสือมาเพื่อจะขอยืมพอเจ้าหน้าที่ขอดูบัตรที่เป็นบัตรห้อยคอถามว่าคนในรูปคือเธอเหรอกนกตอบว่าใช่เธอนั้นเคยอ้วนมาก่อนและตอนนี้ได้ลดน้ำหนักลงแล้วในขณะนั้นก็มีนักศึกษาหญิงอ้วนคนหนึ่งใส่เสื้อสีเหลืองวิ่งมาและตะโกนบอกว่ากนกขโมย ไอ ดี การ์ดของเธอกนกก็รีบวิ่งออกห้องสมุดทันทีก็แวะไปที่ห้องเรียนที่มาครั้งแรกอาจารย์ท่านหนึ่งกำลังสอนเกี่ยวกับโครงสร้างของหัวใจกนกก็แอบเลื่อนหน้าต่างแง้มและยืนจดตามพออาจารย์หันมาก็หลบลงพอหมดชั่วโมงต่อไปก็จะเป็นชั่วโมงสอนของดอกเตอร์บารักกนกยืนอยู่หน้าห้องและคิดว่าด็อกเตอร์จะต้องยอมรับเธอเรียนแน่ๆว่าแล้วก็เปิดประตูยิ้มให้กับเพื่อนๆกางเก้าอี้ตรงกลางห้องนักศึกษาคนอื่นๆก็อ้าปากค้างเมื่อดอกเตอร์บารักเข้ามาในห้องตอนแรกเขาปฏิเสธแต่เมื่อกนกเดินออกไปแล้วเขาก็เดินตามออกมาแล้วบอกว่าเขาเห็นความตั้งใจของกนกจะได้ลงทะเบียนเรียนกับเขาแต่กนกจะต้องไปค้นหาหนังสือในการที่พูดถึงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาทุกอย่างได้หมดในห้องสมุดมาได้ก่อนกนกเข้ามาค้นในห้องสมุดค้นหาตามชื่อตามชั้นกลับไม่มีหนังสือตามที่ว่านี้ค้นแล้วค้นเล่าบ่นพึมพำก่อนจะมายืนขอพรให้เธอให้ค้นหาหนังสือเล่มที่ว่านี้ไม่งั้นเธอก็ไม่สามารถเข้าเรียนได้แน่ๆย่าโทรเข้ามาพอดีกนกที่กำลังยุ่งจึงเล่าให้กับย่าฟังย่าจึงได้บอกว่าหนังสือที่กนกควรค้นหานั้นจะต้องชื่อหนังสือว่าภควัตคีตาเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์มหาภารตะกนกก็ดีใจที่ได้คำตอบจากย่าจึงรีบค้นหาในชั้นวางทันที บารักเดินถือโทรศัพท์ออกมากนกก็เรียกเขาว่าเธอค้นหาหนังสือที่เขาให้เธอค้นหาสำหรับการแก้ปัญหาทุกอย่างได้แล้วก่อนจะชูหนังสือที่ชื่อว่าภควัตคีตาพระคัมภีร์โบราณที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของศาสนาฮินดูบารักทำหน้าเข้มกนกก็ใจเสียก่อนที่เขาจะยิ้มเยาะที่มุมปากและชมว่ากนกเป็นนักเรียนที่สมบูรณ์แบบสามารถทำตามที่คุณเป็นครูมอบหมายได้สำเร็จดังนั้นกนกสามารถลงทะเบียนเรียนได้และสามารถกรอกแบบฟอร์มรับบัตรนักศึกษาเพื่อจะเข้าเรียนกนกได้ฟังก็หลั่นล้ามากยิ้มอย่างมีความสุขขอบคุณเขาก่อนที่จะเดินออกไปยกมือ yes ด้วยความดีใจ บารักก็มองตามก่อนจะนึกถึงตอนที่กนกอุมาและอาทิตยามายื่นแฟ้มใบสมัครแต่ได้รับการปฏิเสธและเมื่อทั้งสามออกห้องไปแล้วบารักเดินเข้ามาถามเจ้าหน้าที่ชายว่าทำตามที่เขาบอกไหมก่อนที่จะชมว่าเขาทำได้ดีมากบารักนึกถึงตอนนั้นแล้วก็ยิ้มและบอกว่าเกมของเขาสร้างละครขึ้นมาเพื่อจะให้กนกคิดว่าเธอได้เข้าเรียนจากความสามารถของเธอและหลังจากนี้เธอจะได้เห็นสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอน เช้าวันต่อมาก่อนที่จะไปเรียนกนกเห็นอุมานอนคุมโปงอยู่จึงไม่อยากที่จะปลุกให้เขาตื่นจึงค่อยๆแง้มประตูออกมาเดินลงมาที่ห้องโถงต้องแปลกใจที่เห็นที่โต๊ะอาหารเช้านี้มีอาหารพร้อมโดยอุมาแต่งตัวเป็นเชฟและบอกว่าอาหารเช้าพร้อมแล้วเขาไม่อยากที่จะให้กนกไปสายตั้งแต่วันแรกกนกเลยถามว่าใครนอนอยู่ที่บนที่นอนถ้าเขาอยู่ตรงนี้อุมาก็ตอบว่าหมอนข้างอุมาชี้ไปที่เก้าอี้มีกระเป๋านักเรียนเสื้อกราวหูฟังแพทย์ที่เขาเตรียมไว้ให้พร้อมกนกก็ยิ้มหน้าบานเหมือนเด็กน้อยที่ผู้ใหญ่ใจดีเอาใจ take care ให้ขนาดนี้กนกกอดอุมาแน่นจับแก้มและเอ่ยขอบคุณเขาอุมาเดินมาขยับเก้าอี้เชิญภรรยานั่งหยิบผ้ากันเปื้อนให้ก่อนจะเริ่มทำหน้าที่เชฟอุมาและให้เธอเชิญสั่งได้เลยคุณนายกนกเลยสั่งให้แนะนำว่าเช้านี้มีอะไรบ้างเชฟอุมาก็แนะนำให้คุณนายได้ทราบคุณนายกนกก็ชมว่าเยี่ยมก่อนจะกระชากมือเชฟจนเชฟหน้าแทบจะก้มลงมาใกล้จากนั้นก็สั่งให้เชฟป้อนอาหารให้ด้วยเชฟก็ยิ้มตอบตกลงตักอาหารแล้วมานั่งทางขวามือป้อนอาหารให้คุณนายกนกทานที่โซฟากนกสะพายกระเป๋าเตรียมที่จะออกไปเรียนสุมานเดินเข้ามาแสดงความยินดีและขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีโมซาจิและมาซีซาเดินออกมามาซีซาจะป้อนโยเกิร์ตเพื่ออวยพรก่อนจะไปเรียนวันแรกอุมาและกนกสีหน้าไม่ค่อยปลื้มมาซีซาก็หน้าแตกยิ่งเมื่ออุมาเดินออกไปและกลับมาถือถ้วยโยเกิร์ตเข้ามาป้อนให้กนกมาซีซาก็หน้าชาเหมือนโดนลากไปตบกลางสี่แยกกนกยิ้มทานโยเกิร์ตที่อุมาป้อนให้ก่อนจะเดินมาแตะที่เท้าโมซาจิโมซาจิก็อวยพรมาซีซาขยับหันนึกว่ากนกจะเข้ามาทำความเคารพเธอแต่กนกไม่ได้ใส่ใจหันเดินออกไปทันทีมาซีซาก็หน้าชาอย่างมากสุมานเข้ามาสวมกอดกนกก่อนที่อุมาและกนกจะเดินออกไป กนกกับอุมามาถึงที่โรงเรียนการแพทย์กนกก็หลั่นล้ามากอุมาให้กำลังใจอุมาจะเดินไปกนกก็ดึงไว้ส่งจุ๊บให้แล้วและเอานิ้วแตะที่แก้มให้อุมาหอมแก้มให้ด้วยอุมาก็บอกว่าทำโรแมนติกตรงนี้คนเขาจะมองเอาแต่กนกก็ยังรอให้หอมแก้มคุณสามีจึงได้หอมแก้มไปหนึ่งทีแต่กระนั้นก็ยังไม่พอกนกให้หอมอีกข้างหนึ่งอุมายิ้มแล้วโน้มตัวเข้ามาหอมอีกข้างหนึ่งกนกยิ้มโรแมนติกเกินเบอร์และอย่างเจ้าเล่ห์จะให้หอมที่หน้าผากด้วยแต่แล้วก็มีสาวปริศนานางหนึ่งยืนอยู่ข้างรถตู้ทางซ้ายมือของพวกเขามองมาที่ทั้งสองด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจกัดฟันจนเส้นเอ็นที่คอปูดโปนอุมายังให้รางวัลเป็นนาฬิกาเรือนสวยแก่กนกกนกก็สวมกอดอาทิตยาเดินเข้ามาหญิงคนนั้นรีบเดินก้มหน้าเพื่อจะผ่านพวกเขาไปอาทิตยาบอกอุมาว่าเขาจะอยู่ที่นี่เพื่อจะปกป้องพี่สะใภ้เองกนกก็บอกว่าอาทิตยามาที่นี่เพื่อจะส่องดูสาวๆเท่านั้นยิ่งเมื่อเห็นสาวๆเดินมาก็ทำตาค้างจึงได้โดนกนกยกเข่าผ่าหมากอุมาดึงหูอาทิตยาให้กลับพร้อมกับเขาอาทิตยาก็ทำเนียนว่าเขาจะองครักษ์ให้กนกให้อุมากลับไปก่อนก่อนที่จะรีบดึงมือกนกเดินไปกนกก็หันมาส่งจูบให้อุมาอาทิตยาก็ส่งจูบให้อุมาบ้างอุมาก็ยิ้มบายบายและเดินออกไป วิทย์พาปายันมาที่สถาบันการแพทย์ตามที่เธอต้องการแต่เจ้าหน้าที่ที่นั่งตรงหน้าเป็นหญิงอ้วนไม่ใช่ดร.บารักตามแผ่นพับส่วนที่บ้านมาซีซาก็นั่งอยู่บอกกับโมซาจิที่ยืนอยู่ว่าแผนการของเธอจะต้องไม่ล้มเหลวและจะต้องเป็นไปตามที่วางแผนไว้กนกไม่มีทางรู้เลยว่าเธอกำลังจะล้มเหลวในการทดสอบอย่างน่าสังเวช